สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมความร่มรื่น ของสวนสาธารณะใจกลาง เขต Elizabeth สวยงามมากเลยนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ร่มรื่นมากเลย ธรรมชาติสร้างสรรค์มาอย่างสวยงามจริงๆ ลมเย็นสบายเลยนะคะ อุณหภูมิพอดีเลย 20 กว่าองศา เรือนนะคะ รวมทั้งภูเขา สวนสาธารณะแห่งนี้ใหญ่มากเลย ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะคะ ให้ความร่มรื่น สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้มาชมความงามของ Fremont Park นะคะ Fremont Park ส่วนหนึ่งของเขต Elizabeth East เขต Elizabeth นะคะ Elizabeth East ต้นไม้ หรือแม้แต่หญ้านะคะเขียวขจีนะคะ หน้าร้อนของออสเตรเลียนะคะ สวยงามมาก บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ร่มรื่น น่าออกมาออกกำลังกายกันนะคะสำหรับใครที่ชอบการออกกำลังกาย Fremont Park นะคะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ อันนี้สำหรับที่ออกกำลังกายนะคะ ป่าใหญ่ใจกลางเมือง Elizabeth ค่ะ นี่คือที่ออกกำลังกายนะคะ สวยๆเลยค่ะ กว้างใหญ่มากเลยนะคะ อากาศดีด้วยวันนี้ สวยงามมากเลยนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้